นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยังปนะรัญญา มหาปัทวิง อุตนาเทตวา ธัมมนัสสะปิยปุตเตสุ ทินเนสุ ยาวะธัมมโรกา เอกะ โกราหรังชาตัง ภระวะสิเนหีนะ ปะทานุปะทัง ทาวิตวา มหันตังทุกขังอนุภะเวยานติอีณบัดนี้ อาตมภาพ จักแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดร กันว่าด้วยพระนางมัทรีซึ่งเป็นกันที่9ต่อจากกันกุมาร ดังที่ได้นำมาเทศนาในครั้งก่อน สำหรับกันมัทรีนี้ แสดงถึงพระนางมัทรีเข้าไปในป่าหาผลไม้ กลับมาไม่เห็นกันหาชารี พระนางเป็นทุกข์เดือดร้อน ร้องเรียกหาอยู่แต่ก็ไม่พบ ออกวิ่งตามหา เมื่อไม่พบ จึงไปทูลถามพระสามี ถูกต่อว่า ค่อนขอดต่างๆนานาจนพระนางถึง วิสัญญีภาพสลบลง แต่นี้ต่อไป จะได้พรรณนาเนื้อความแห่งพระธรรมเทศนากันมัทรีโดยพิสดารเพื่อเพิ่มพูนศรัทธา ปัญญาบารมีของสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลา เมื่อพระเวสสันดรยกสองดรุณเลศผู้ยอดรักราวกับว่า จะแขวะ ควัก ซึ่งดวงเนตรทั้งสองข้างมาวางไว้ในมือพราหมณ์ พราหมณ์เฒ่าชูชกก็พาสองกุมาร รอนแรมในทางกันดารควรจะสงสาร แสนอนาถา ด้วยพระลูกเจ้าเป็นกำพร้า พรากพระชนนีแต่น้อยๆยังมิวายนม พราหมณ์ขู่ ข่มเข็นเขี้ยวคำรามตีต้อน ให้ ด่วนเดิน ตามป่าระหกระเหินหอบหิ้ว แล้วหวยให้ มีแต่เสียงสองกุมาร โอดโอยสะอื้นร้องรำพันสั่งทุกเส้นหญ้า ฝากความต่อเทพพยดาให้นำข่าวไปบอกพระมารดาให้ทราบความ ส่วนพระนางมัทรีศรีสโมสร เข้าป่าหาผลไม้เพื่อพัสดาและลูกน้อยวันนั้นเกิดเหตุแปลกประหลาดมหัศจรรย์ผลไม้ เผือกมันช่างหายากที่สุด มะม่วงมันมันลูกจันลิ้นจี่น้อยหน่าสารี ระมุดพุทรา ไม่มีให้เก็บเหมือนดังเช่นวันก่อนๆ เกิดพยุบพยับ ฟ้าอันมืดมัวมืดครึ้ม ไปทั่ว พยมหน ฟ้าแดงปานเลือดระเลงปนแปดทิศมืดมนอย่างไม่เคยมี พระนางมัทรีห่วงหน้าพะวงหลังเกรงว่าจะมีภัยต่อพระพัสดาและกัณหาชารี เมื่อเลือกได้ผลไม้หลายอย่างเท่าที่ พอจะหาได้ นางจึงรีบยก หาบใส่บารีบจร หลีกกับอาสมพอถึงช่องแคบระหว่างคีรีเป็นตรอกน้อย รอยวิถีทางเฉพาะจร พบราชสีห์คอยขวางเสือโคร่ง กั้นกลางเสือเหลืองนอนปิดทางจร อยู่ตรงช่องแคบ ความจริงสัตว์นั้นก็คือเทพยดาแปลงกายมานอนขวาง เพราะเกรงนางจะกลับอาสม แต่ทราบว่าสองกุมารผูกชูชกพาไป ก็จะติดตามเยื้อแย่งลูกกลับคืนมาเท่ากับทำลายปณิพานของพระโพธิสัตว์เสีย จนกระทั่งพบค่ำเทพยดาในร่างสัตว์ จึงหายไปพระนางได้หนทางก็รีบยก หาบใส่บา ใจก็พุ่งมุ่งสู่ลูกอย่างเต็มหน่วง เมื่อถึงอาสมก็เป็นเวลาพบค่ำ ไม่พบกันหาชารีพระนางก็ร้องเรียก หาว่าชารีกันหา แม่มาถึงแล้วเหตุไฉนใหญ่พระลูกแก้ว จึงไม่มารับเล่า แต่ก่อนสิพร้อมเพียงเจ้าเคยวิ่งระรี่เคียง แข่งกันมารับพระมารดาเคยแย้มสวนสำรวน ระเริง ระรื่นเริง รีบรับผลไม้ พระแม่กันหา ก็จะอ้อนวอนไหว้เสวยนมพระพรหมเหนือ เผ่าพางเจ้า คอยเฉาะเร้าแม่ต่างๆตามประสาทารกเจริญใจบัดนี้ ลูกรักทั้งคู่ไปไหน เล่าเสีย เมื่อไม่มีเสียงขานรับจากสองสมร พระนางก็วิ่งออกตามหาอย่างสถานที่ต่างๆที่คาดว่ากันหาชาลีจะพากันไปวิ่งเล่น แล้วอาจเกิดพลัดหลงกลับไม่ถูก เมื่อไม่ประสบพบสองสมร แม้ในที่นั้นๆพระนางจึงเข้าไปกราบทูลพระสวามีครั้งนั้นสมเด็จพระ ราชสมภารได้สดับสารพระนางมัทรี เห็นเธอแสนวิปโยค โศกกันสุดกำลัง ถ้าแม้จะ มิตัด แก่นางมั่งจะ มิเป็นการสมควร จะจำเอาโวหารการหึงหวงเข้ามาหักความโศกเศร้า ของพระนางให้ เสื่อมลงพระองค์จึงตรัสปริพาทว่าใหญ่กลับมา จนค่ำลืมลูกสามีหน้าที่ประจำไม่รีบกระทำเช่นแต่ก่อน เมื่อเช้าเจ้าจะเข้าป่า ดูน่าสงสารปราณประหนึ่งว่า จะไปมิได้ ทำร้องไห้ฝากลูก มิรู้แล้ว ครั้งคลาดแคล้วเคลื่อนคล้ายเข้าสู่ดง ปราณประหนึ่งว่าจะ หลงลืมลูกสละผัว ต่อมืดมัว จึงกลับเข้ามา ทำเป็นบีบน้ำตาตีอกว่าลูกหาย ถ้าแม้เจ้าอะไรอยู่จริง เหมือนวาจา ก็จะรีบ เข้ามาแต่ตะวันมิทันรอน แต่นี่เจ้าเพี้ยวพเนจร นอนตามสนุก ชมนก ชมไม้ ในไพพนาทั้งฤาษี สิทธิวิทยาธร คนทันเพทารักษ์ผู้มีภักอันเจริญเห็นเจ้าก็จะ น่าเพลิดเพลิน ไม่เมินได้ หรือว่าเจ้าพบผลไม้ประหลาดรส สดสุกซามเสวยไม่เคยกินเจ้าฉวยชิม ชอบลิ้นจึงหลงฉัน อยู่ช้าจึงเปรียบประดุจภูมิน บินว่อนเที่ยวซาบซับเอาเกสร สุคนรส พบดอกไม้วิเศษ ต้องประสงค์หลงเขาคึมรสจนลืมรัง เข้าเถื่อนเจ้าลืมพ้าได้หน้าแล้วลืมหลังไม่เหลียวกลับ เที่ยวทอดประทับมากลางทางอันว่าพระนาง สิเป็นหน่อกษัตริย์ จะไปไหนก็มี กฎกั้น พานจะ เก่งแสงสุริยันไม่คาดเคลื่อน เจ้ารักเดินด้วยแสงเดือนชมดาวพางได้น้ำค้างกลางคืน ชื่นอารมณ์สมคเน พอมาถึงสิธรรม เสขึ้น เสียงเรียงพาโรว่าลูกหายเจ้านี่มิหมายว่าใครๆจะไม่รู้ทันกระนั้นกระมังหรือเจ้าเห็นว่าที่นี้เป็นชีปงจิตคิด อนิจจังทั้งพยศ ว่าเป็นดาบท จึงได้อดอารมณ์เสีย เจ้าเป็นแต่เพียงเมีย ควรหรือ จะ มาหาหมิ่นได้ แม้ ถ้าแม้นพี่ อยู่ใน กรุงไกล เหมือนแต่ก่อนเก่าหากว่าเจ้าทำเช่นนี้ กายของเจ้าก็จะขาดสะบั้นลงทันตาด้วยพระกรเบื้องขวาของพี่นี้แล การที่พระเวสสันดรประณามมัทรีด้วยคำหยาบและดูหมิ่นเกียรติศักดิ์ของกุลสตรีเช่นนี้ ก็ด้วยประสงค์จะเปลี่ยนอารมณ์ของพระนางให้คลายเศร้า มาเป็นความอายและเจ็บแค้นด้วยพระองค์ทราบว่ามัทรีเป็นหญิงถือตัว โดยเฉพาะนางมีความ ย่อหยิ่งและความ ภาคภูมิใจ ในความเด็ดเดี่ยวไม่โรเรในบุรุษฉะนั้นเมื่อถูกประณามจากคนที่นาง จงรักภักดีเช่นนี้ความเศร้าก็จะเสื่อมสางสงบจิตเพราะเจ็บใจ จึงก้มเศียร ลงกราบไหว้วันทา ทูลถึงเหตุที่กลับช้าว่าข้าแต่พระสมภารเจ้าเหตุที่ข้าพระเจ้ากลับมาเวลาค่ำทั้งนี้ก็เพราะ เป็นกีในภัยวันพฤกษาทุกสิ่ง สารพันจะแปรปรวน ไปทุกประการทั้งพื้นที่ป่าพระหิมพานต์ก็ผัดพันหวั่นไหว อยู่วิงเวียงเปลี่ยนเป็นพยับมืดมองไม่เห็น ข้าพเจ้านี้ก็ร้อนรนไม่หยุดหย่อน แต่สักอย่าง แต่เดินมา ก็บังเอิญประหลาดพางขึ้นกลางนรารีพบพญาราชสีห์สองเสือสามสัตว์ สกัดหน้า ไม่มาได้แสงอโนไทยจึงได้คลาดเคลื่อน ใช่จะเป็นเหมือนพระองค์ทรงดำรินั้นหาไม่ได้ข้าแต่พระสมภารเจ้า ตั้งแต่เกล้ากระหม่อมฉัน ไซตกมา เป็นข้าพระองค์เห็นพิรุธร่องรอยที่ไหนทอดพระเนตรสังเกตไว้แต่ปางก่อน จึงเคืองข้อนด้วยคำหยาบ ทำให้เจ็บจิต เช่นเหลือกำลัง คิดจะดูมั่งเป็นไรเล่าว่า มัทรี เป็นข้ามาแต่ก่อนดังเงาตามพระบาทก็เหมือนกันนอกจากนั้น นี่ก็แน่นอนคือนางใดอันสนิทชิดเชื้อแต่การก่อน ยังจะได้ติดตาม ราชสมภารมาบ้างหรือได้แต่มัทรีที่แสนดื้อไม่รู้จักปิ้นหรอกปีกไพร เอาตัวหนีมัทรีสวามิภักดิ์รักผัว เพียงบิดาก็ว่าได้ ถึงยากเข็นเย็นใจก็ตามกังอุตสาห์กรากกรำ เตร่เล่ หาผลไม้ถึงที่ไหน ก็รกเลี้ยว ซ่อน ซบ อุตสาห์เที่ยวไม่ถอยหลังจนเนื้อหนังเป็นริ้วรอยโลหิต ไหล ย้อยทุกหย่อมน้ำ ด้วยใจหวังจะใคร่ให้ได้พราผลปฏิบัติ ลูกและเจ้าประคุณผัว ถึงกระนั้นความดีสักนิดจะติดตัว ก็ทั้งยากรากแก่ใจโอ้ อกใครน่าจะอาภัพนับพิกล เหมือนอกของมัทรี ไม่มีเนตรหน้าที่จะสงสารสังเวช โปรดปราณีว่ามัทรีนี้ เป็นข้าเก่าอยู่จริงๆช่างค่อนข้างติ ปริพาทได้ลงคอมิคิดเลย พระราชฤาษีเวสสันดรเมื่อทรงสดับค่อยแถลง ของนางแล้วกลับทำเฉยเมยไม่พูดจาเลย ได้แต่นั่งนิ่ง ถึงพระนาง จะเฝ้าซักไซ้ ก็ไม่ทรงเจรจาด้วยพระนางออกวิ่งเที่ยวหาบุตร ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง จนนางเหนื่อยหอบแต่เสียงตอบไม่มีพระนางร่ำไห้สุดทนทุรนทุรายจนวิสัญญีสลบไป พระเวสสันดรตกพระทัยลืมภาวะว่ากำลังอยู่ในเพศพรหมจรรย์ภาวะองค์ ลงอกอุ้ง ตะกอนนางวางเศียรมัทรีลงกับพระเพลาแล้วก็โศกเศร้ากันแสงโดยคิดว่านางถึง ชีพิตักใส ครั้งระงับอะไรได้ก็ทรงทราบ ว่าเพียงสลบไป จึงเอาวารีมาประพรมชโลมร่างความเย็น กำซาบซ่างทั่วสรีระอินทรีย์นางก็ฟื้นคืนจากวิสัญญี เมื่อรู้ตัวว่ากำลัง นอนหนุนตักพระสามีอยู่ก็ดูระอายพระทัยเคลื่อนพระวรกายลงกราบขอขมา คำแรกที่มัทรี ถามก็คือลูกพระเวสสันดรจึงตรัสแจ้งความจริงให้นางทราบแทนที่นางจะเศร้าโศก เข้าเป็นซ้ำสองนางกับประคองอัญชลีออกอุทานร่วมอนุโมทนาในบุตรทานกับพระสวามีทั้งที่ก็เพราะพระนางมั่นในพระบารมีธรรมคิดว่าเมื่อลูกทั้งสองต้องไปตามเจตนาปารภของพระสวามีผู้ทรงธรรมแล้วก็มั่นใจว่าปลอดภัยพระธรรมก็เช่นเดียวกันกับดอกไม้ใช่ว่าจะสวยงามเฉพาะตัว ก็หาไม่ ติดอยู่ที่กิ่งก้านก็พลอยให้กิ่งก้านงามมีสง่าไปด้วยปลูกประดับบ้านเรือนก็ช่วยให้เป็นนิวาสถานที่รื่นรม น่าอยู่อาศัยฉันใด ธรรม ที่มีใน บิดามารดาก็ย่อมเกิดอานุภาพปกแผ่ไปถึงลูกและวงตระกูลฉันนั้น ด้วยเหตุนี้พระนางจึงสลัดอะไรคลายกังวล รอยเศร้าบนผินพัก ก็เสื่อมหายกลายเป็นเบิกบานเหล่าเทพยดาพากันอนุโมทนาสาธุการสรรเสริญน้ำใจนางพร้อมโปรยทิพยมารา บูชาเป็นการร่วมอนุโมทนาในกุศลเจตนาของนางในครั้งนี้แล เนื้อหาแห่งมัทรีกัณฑ์ได้ดำเนินมาถึงตอนนี้ก็เป็นอันอวสาน ส่วนเนื้อความต่อจากนี้ ก็มักแจ้งในกันสกบัน ขอให้สาธุชนผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรม จึงได้ติดตามตอนต่อไป ซึ่งจะมีแจ้งข้างหน้า เทศนาวสานีในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นแก้วดวงประเสริฐจงอำนวยให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายปราศจากโรคาพาธภยันตรายจงทุกประการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้